และนี่ก็คือบ้านแฝดของโครงการ King Villa อีกแล้วนะครับ ในโครงการนี้เราขายกันไป 3-4 หลังแล้วนะครับนี่อีกหนึ่งหลังที่เป็นบ้านสวยๆ ราคาดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านแฝดของโครงการ King Villa หลังนี้ บ้านสวยๆ สภาพดีๆ แอบกระซิบนิดนึงว่าเจ้าของอยู่ได้แค่ประมาณ 10 วันเท่านั้นเองครับ หลังจากที่ซื้อมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่ข้างบ้านด้วยทั้งหมด 31.4 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ และราคาเจ้าของขายในราคาแค่เพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นเองครับกับบ้านแฝดสภาพแบบนี้นะครับ ใครสนใจลองพิจารณาแล้วก็ติดต่อทีมงาน EIA เพื่อขอเข้าชมบ้านหลังนี้ก่อนได้เลยนะครับ